สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกัน
สวัสดีครับพี่น้อง
ไป
เออได้ยินบ่ลมแฮง
ไปงาน ไป บุญมา ไปบุญผะเหวดมา เลยกินข้าวสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเฮ็ดไมค์ข่อยก่อน
แกงไก่ใส่ฟักหอมเด้อพี่น้อง มาจ้า
อืมดังจวดๆนี่เด้อ
อืม
อืมมาได้ยินบ่
มันแซ่บบ่แท้
มา พูดน่ะแจ่วบอง คุยก่อน อืม อืม ปัก อืมกรอบ
ขั่วพริกขั่วข้าวคั่ว คือส่งให้พี่ให้น้องเรา
บุญพร้อมเด้อพี่น้อง
เทิงบุญ บุญผะเหวด
อืม ฟังเทศน์มหาชาติ ไม่แห่กันหลอน อาจจะบ่ม่วนคือจั่งแต่กี้ มาทอดกฐินแห่กันหลอน แกงไก่ใส่ฟัก หอมๆแซ่บๆ
ฟักหอมมันแซ่บ เขาเจ้าเอิ้นฟักหยัง
ฟักหอม
ฟักข้าวบ่
อืมฟักข้าว ที่แรกว่าสิส่งของปลาบ่เข้า
ปลาส้มบ่เข้า
ปลาส้มบ่ปลาปลาตะเพียนบ่เข้า ก็เลยบ่ได้ส่ง
ย่าเลยว่า บ่ได้เฮ็ด
อืม มื้ออื่นซะจั่งได้
มื้ออื่นซะ
เลือกตัวงาม
อืม
มันมีอยู่แต่ว่า มันบ่งามแหม
มีแต่ตัวใหญ่
อืม มันบ่ได้สามตัวมันตัวใหญ่
เพราะว่าลูกค้าสั่งแต่แบบสามตัวหั้นนะ ก็เลย บอกย่าว่าเอาแบบสามตัวเด้อย่า โอ๊ย คันซั้นเป็นมื้ออื่นซะลูกซั้น มื้อนี้มันมีแต่ตัวใหญ่ซั้น
มามาหากินไปพี่น้อง
เทิงที่
คนคนหลายบ่แม่
หลาย
อยู่วัด
โรงทานก็หลาย
เจ้โอ้โรงทานพร้อม
เรือนแม่สูนั่นแหมเพิ่นเฮ็ดโรงทาน
อืม
คนไปเอาว่าซั้น ข้อยแฮ่งบ่เอา
เป็นอิหยัง
หึ
คือซี้นแห้งมาคือของกากอยู่แต่ว่าแค่ว่ามักซื้อมักซื้อซอยเขาเจ้า
ข้อย ข้อยมัก ซื้อมาชิมว่ามันสิแซ่บคือของเจ้าของบ่
แต่น้อยก็สังเกตอยู่เอ้าเนี่ยเจ้าของก็มีเป็นหยังคือบ่ไปซื้อมาซิมว่าซั้นว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บคือจั่งข้อยบ่ซั้นแหล้ว
บ่แซ่บ บ่ผ่าน
ซื้อมาชิมแปลกเด้อเอาของขายอิหยังไปซื้อซื้อน้ำคือกันอะ
ผู้ใดเป็นแม่ค้าสิ สิรู้
ก็ซื้อไปที่หลัง
เพื่อที่สิ
ไปซื้อไปซิมล่ะถ้าเขาเจ้าดีกว่าข้อยก็แปลก
อิหยังอีก
อยากได้ของอืมบุญผะเหวดร้อยเอ็ดวันที่สี่แม่นบ่แม่
อืม สี่ห้าหกบ่ อยากพาเนเน่ไปอยู่ อยากไปเบิ่ง
ม่วนเด้อคนหลาย
ปีพู้น
บุญผะเหวดนี่คือโรงทานหลาย
ข้าวปุ้น
มีหยังเขาเจ้าก็ทานอือแม่นเพราะว่ามันขึ้นชื่อของร้อยเอ็ดงานกาชาดเขาเจ้าจัดไปหรือบ่อือหือตั้งจังหวัดก็เพิ่งจัดเนาะงานกาชาดสมัยก่อนไปเที่ยวเอ้ยถูกล้วงกระเป๋าก็มีเด้อคนหลายๆเนาะ เจ้าเคยถูกล้วงกระเป๋าบ่แม่
เคยถูกแต่ ไปกางเต็นท์นอนแล้วถูก
อืม
ถูก ถูกคือยาสลบนี่แหมถูกรมควัน
อ๋อติ
แล้ว อั่น มาล้วงเอาของ
อืม
ทรัพย์สิน
ติโจรกรรมเอ่อลักทรัพย์สินติ
อือ ได้โทรศัพท์แล้วก็เงิน
จับปานนั้นบ่
บ่รู้เมียเลย
เขารมควันบ่
คือสิแม่น จักว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
อืม
มีแต่หิวนอนอย่างเดียวเลย
อืมสะลึมสะลือเลยติ
อือ
เขาเป่ายาบ่ติ
เออ ๆ
พวกนี้มันอยู่ในที่พวกแออัดตั่ว เบียดเสียดคือจั่งรถเมล์แต่เก่าเก่าขึ้นรถเมล์แบ่งแย่งแย่งกันขึ้นแหม แย่งกันขึ้นรถเมล์รถหยังจะไปไส พวกนี้ต้องระวังดีดี เมืองใหญ่ใหญ่เมืองแออัด มันมักสิมี การโจรกรรม การบ่แม่นการวิ่งวิ่งราวชิงทรัพย์ล้วงกระเป๋า เมืองใดที่แออัด จั่งอินเดียจั่งซี้ อินเดียสั่งเครื่อง สั่งเครื่องจับพวกนักล้วงกระเป๋านักลักทรัพย์จั่งซี้ สั่งมาเลยเดะเขาลงทุนเดะ
สั่งมาแต่ไส
ฮะ สั่งที่ เขาผลิตนั่นล่ะ
อืม
ผลิตจับ จับพวกนักล้วงกระเป๋านักวิ่งราวทรัพย์จั่งซี้แหมพวกลักเล็กขโมยน้อยแหมแม่มักอันนี้แหม
ประชากรอินเดียหลายเดะ
อืม มื้อแรก เอาเครื่องไปตั้งอะ จับได้สามร้อยคน
เออ
อืม
ป๊าด
โอ้ จับได้มื้อละสามร้อยคนนี่ บ่ธรรมดาเดะ จับได้หัวเมืองใหญ่ๆแหม
อืม
สหรัฐก็บ่ยอมแพ้เดะบัดนี้โอ้ ประเทศข้อยก็มีคือกันว่าซั้น สหรัฐก็สั่งมาคือกัน แต่ว่า เขาเจ้า ก็ มีบ่หลายแหมเพราะว่าเมืองเขาเจ้ามันก็เจริญแล้วเนาะสหรัฐเนาะ ก็สิมีตาม เขาเจ้า อาจสิมีชั่วอาจสิมีอยู่ ถนนที่เขา อิหยังเกาะคนไร้บ้านอิหยังน่ะแหม อาจสิมีนิดนิดหน่อยหน่อยแม่นบ่ เอาไปตั้งมื้อแรก จับได้ร้อยกว่าคน
อืม
เออก็โอเคอยู่ เมืองไทยน่ะติเห็นเขานั่นบ่น้อยหน้าเด้พี่ไทย สั่งมา สั่งมาคือกัน ตั้งมื้อแรกจะว่า
อืม
สั่งมาห้าเครื่อง
อืม
เอาจะเมืองท่องเที่ยวเลย ถนนข้าวสาร พัทยา หม้องคนพลุกพล่านหลายๆอะ หม้องใดล่ะ เชียงใหม่
ภูเก็ต
อืม ภูเก็ตหม้องนักท่องเที่ยวหลายๆแหม แบบเขาย่างเบียดเสียดกัน พี่ไทยว่า อืม ประเทศฉันก็นักล้วงกระเป๋าเยอะเหมือนกันนะว่าซั่นกะว่าสิ สหรัฐกับ เอ่อ อินเดีย อินเดียสามร้อยสหรัฐร้อยหนึ่งว่าล่ะ มื้อแรก พออันนั้น แต่ว่าได้จักคน
เดี๋ยวได้จักคน
บ่ได้จักคนเลย
เป็นหยัง
ฮะ เครื่องหาย
<laughs>
ไปตั้งปุ๊บ เครื่องหายเลย
มันได้จับทำเดียว
เออบ่ได้จับเลย เก่งบ่ เครื่องหนึ่งบ่แม่นหลายบาทเนาะ เครื่องจับอะ
โอ้ยข้อยแซ่บพี่น้อง
คนไทยนี่เก่งกว่าหมู่ บ่ว่าเรื่องหยัง
Thailand only
อืม เก่งทุกอย่าง อืม น้ำ น้ำหมดแล้วบ่แม่ เอามาซดติแม่
พอแล้ว
ใส่ซ่าบ่คือต้องซดแต่น้ำ
อืม
เฮ็ดแซ่บ
อืม มันอยู่ที่ฝีมือ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
อืม
บ่ท่าไผกินแล้วก็อิ่ม ผู้ใดอยากเว้าผู้ใดอยากโม้ก็โม้ <laughs> ล้างแล้วบ่รถอะ
ขัดบ่ออกว่ะ
อืม
เอามึงจ้า ขัดจนปวดมึงถึง
ไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
พู้นเสียงเว้าหยังบ่ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า